สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็มาเจอกันเป็นคลิปที่ 3 นะครับ เพื่อนๆครับ ของประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับ เพื่อนๆสมาชิกครับ ท่านใดยังไม่ได้ดูคลิปที่ 1 และคลิปที่ 2 ก็โปรดได้ย้อนกลับไปดูด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ไปต่อกันได้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ งวดเก่าไปงวดใหม่มา งวดนี้ก็ท้าทายกันเช่นเดิมครับ ก็ขออนุญาตเข้าคำเตือนเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นการเซฟห้องก่อนนะครับท่านสมาชิกครับคำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นการคิดสถิติย้อนหลังของตัวเลขนะครับ ที่ออกผลรางวัลไปแล้ว ท่านผู้ชมครับ โปรดชมเพื่อความบันเทิง และเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์เท่านั้นนะครับ ชื่นชอบผลงานแนวคิดเลขสถิตินะครับ กดติดตามได้ครับทางห้อง YouTube นะครับ ทางห้อง YouTube พิมพ์คำว่า khitlenlen เข้าไปครับ เราจะเจอกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการชมการดูการคิดการเลือกใช้ตัวเลขอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการกระทำใด ๆ ที่ผิดกฎหมายนะครับ โชคดีมีโชค ตลอดไปมีลาภลอยนะครับ มีเงินทองไหลมาเทมาจงเป็นของผู้รับชมและท่านสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบาย khitlenlen นะครับ ก็มาเข้ากันสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่เป็นนิวนะครับ เลขวิ่งบนสูตร3ครับ เลขวิ่งบนสูตร3นะครับ สูตร1สูตร2นะครับนิวเนี่ยลงให้แล้วนะครับ ถ้าสมาชิกย้อนไปดูเอานะครับ เด่นที่หลักหน่วยบนนะครับเด่นที่หลักหน่วยบนพอดี khitlenlen เขียนผิดนะครับ เดี๋ยวขอลบนิดนึงนะครับ สูตรนี้นะครับจะเด่นที่หลักหน่วยบนนะครับ นะครับ ที่มาของสูตรนะครับ ใช้หลักหน่วยครั้งที่ 2 หลักหน่วยครั้งที่ 2 หลัก 10 ครั้งที่ 3 แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่ 4 นะครับ 1 2 3 4 บวกกัน 4 ครั้งครับ แล้วไปเทียบตาราง ท่านใดไม่สะดวกเทียบตารางนะครับ ก็เอาเป็นแบบไวๆรีบๆง่าย ๆนะครับ ก็ใช้ค่าที่ได้นะครับ บวกด้วย1นะครับ หลังจากนั้นเอาค่านั้นแหละครับที่บวก 1 แล้ว ไปบวกด้วย 4 ครั้งหนึ่งก็จะได้ค่าออกมานะครับ ส่วนตารางครับอยู่ด้านนี้ครับสำหรับท่านที่ไม่สะดวกที่จะบวกเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็มาดูที่ตารางได้ครับว่าได้ค่าเท่าไหร่นะครับ หลังจากบวกกัน1 2 3 4 4 หลักนี้แล้วได้ค่าเท่าไหร่ก็มาเทียบดูตารางก็ได้ครับ ก็เขียนให้ตารางได้ขวามือด้านนี้นะครับ 0 1 2 3 จนถึง 9 นะครับ 0 เท่ากับ 15 1 เท่ากับ 26 2 เท่ากับ 37 3 เท่ากับ 48 4 เท่ากับ 59 5 เท่ากับ 60 6 เท่ากับ 71 7 เท่ากับ 82 แล้วก็ 8 เท่ากับ 93 9 เท่ากับ 04 นะครับ ก็ดูตารางนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ท่านใดสะดวกบวกเลขเลยก็บวกได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาทำกันดูนะครับ สัก 2 งวดแรกแล้วก็งวดที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนงวดที่เหลือๆนะครับที่เล่นก็ลอกให้แล้วนะครับที่เล่นขออนุญาตบวกลบตัวเลขไปเลยนะครับ เช่นเดิมครับเราก็ไปกันลักษณะนี้นะครับ8บวก8บวก8บวก1นะครับ เป็น25นะครับ25เอาแค่หลักหน่วยคือ5มาใช้ครับ ใส่5เข้าไปครับ เลขที่เป็นค่าเทียบนะครับ5เท่ากับ60ครับ หรือบวก1ก็ได้ครับ5บวก1เป็น6นะครับแล้วแต่สะดวก6บวกด้วย4นะครับเพิ่มแต้มไปอีก4ก็เป็น0นะครับก็จะได้60นะครับก็จะเป็นค่าเทียบตัวเดียวกันครับกับตัวนี้นะครับ สำหรับ งวดแรกนะครับที่เดินนะครับก็ออก603นะครับออก603นะครับ ขอโทษนะครับกลับคืนนิดนึงครับเฟรมคืนนะครับออก603นะครับเลขที่เข้าคือเลข6ครับ แล้วก็เลข0นะครับเข้าหลักร้อยกับหลัก10ครับงวดนี้นะครับเป็นงวดแรกนะครับเดินที่หลักร้อยและหลัก10งวดถัดมาครับงวดที่2ที่สูตรเดินนะครับ ขอติ๊กนิดนึงนะครับ งวดถัดมาครับงวดที่2นะครับที่สูตรเดิน8บวก8นะครับ ได้16 16บวก5 21นะครับ21บวก7เป็น28เอาแค่หลักหน่วย8มาใช้ครับ ใส่เลข8เข้าไปครับเท่ากับ8นะครับท่านใดสะดวกแล้วเข้าใจแล้วก็เอาตารางมาเทียบเลยครับ8เท่ากับ93ครับ8เท่ากับ93งวดนี้นะครับก็ยังไม่เข้า หลักเด่นที่หน่วยนะครับ เลขออกนะครับ5 3 8เข้าที่3นะครับหลัก10โอเคครับ งวดถัดมาครับงวดที่3นะครับที่สูตรเดินคิดเล่นบวกเลขให้แล้วนะครับก็ขออนุญาตอธิบายไปเลยนะครับ งวดนี้นะครับได้ที่82นะครับเลขออก422นะครับเข้าที่2หลัก10และก็หลักหน่วยนะครับมาเป็นหลักหน่วยงวดแรกนะครับเนี่ยหลักหน่วยงวดแรกเลยครับตอนนี้ นะครับแล้วเข้าหลัก10ด้วยนะครับ งวดถัดมาครับงวดที่4ที่สูตรเดินนะครับได้เลขคำนวณที่0กับ4นะครับเลขที่เข้าคือ0นะครับออก270เข้าที่หลักหน่วย งวดถัดมาครับ งวดที่5ที่สูตรเดิน ได้คำนวณได้2นะครับ2เท่ากับ37ครับ เลขที่ออกคือ787เลขที่เข้าคือ7ที่หลักหน่วยแล้วก็ หลักร้อยครับ งวดที่6นะครับที่สูตรเดิน นะครับ เลขคำนวณนะครับเราคำนวณได้ที่สูตรนี้นะครับคำนวณได้ที่8และ2ครับเลขที่ออกคือ272นะครับ เลขที่เข้าคือ2ที่หลักร้อยแล้วก็2ที่หลักหน่วยนะครับ งวดที่ออก579นะครับ579งวดนี้กระแสดังมากครับ เลขนะครับเข้าที่5และก็เข้าที่9นะครับ5และก็9เข้าที่หลักหน่วยแล้วก็หลักร้อยนะครับงวดนี้เข้าหน่วยร้อยหน่วยร้อยหน่วยร้อยคู่กันมาเรื่อยนะครับ3งวดแล้วนะครับ งวดที่เลขออก972นะครับ งวดที่ออก972นะครับ งวดที่ออก972นะครับเลขคำนวณนะครับ สูตรนี้คำนวณได้ที่8กับ2ก็เข้า2นะครับที่ ตัวนี้ครับหลักหน่วยนะครับ <coughs> งวดถัดมาครับ เมกาแป๊บนึงลูกแป๊บนึงลูกแป๊บนึง นะครับ ถัดมาครับ งวดที่9นะครับที่สูตรเดินนะครับเลขคำนวณเรานะครับ3บวก3นะครับ ได้6 6บวก3ได้6บวก7ได้13นะครับ13บวกอีก3ก็ได้16นะครับเอาค่า6หน่วยหลักหน่วยมาใช้นะครับ6นะครับเพิ่มแต้มไปแต้มหนึ่งเป็น7เพิ่มไปอีก4แต้มเป็น1นะครับเป็น11นะครับเลขที่ออกคือ861นะครับเลขที่เข้านะครับเข้าที่1นะครับ หลักหน่วย ครับท่านสมาชิกครับ งวดถัดมานะครับ <coughs> 7บวก7 14 14บวก4เป็น18นะครับ18 18บวก8ได้26นะครับก็เอาหลักหน่วยมาใช้คือ6นะครับเลขที่คำนวณได้ก็เช่นเดิมเหมือนงวดที่แล้วนะครับคือ71เลขที่ออกคือ517นะครับ517ก็เข้าทั้ง1และ7นะครับ เข้าทั้ง1และ7โอเคครับคิดเล่นก็ขออนุญาตรีวิวแป๊บนึงนะครับ ทาสีก่อนนะครับ มาว่ากันต่อครับท่านสมาชิกครับคิดเล่นพักไปสักครู่แป๊บนึงนะครับนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเลขวิ่งบนสูตร3นะครับสูตรใหม่นะครับเด่นที่หลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับท่านสมาชิกครับก็ที่มาก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้เทียบตารางก็ได้หรือบวก1บวก4ก็ได้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับคิดเล่นได้ระบายสีให้แล้วนะครับก็จะเข้าที่หลักร้อยนะครับเรามาไล่ดูรีวิวพร้อมกันไปเลยครับ1 2 3 4นะครับเข้าหลักร้อยที่4ครั้งนะครับหลักร้อยเนี่ยเข้าอยู่4ครั้งนะครับหลัก10ครับ หลัก10เข้าที่1 2 3แล้วก็งวดที่เพิ่งผ่านมาครับออก5 1 7ก็เป็นครั้งที่4นะครับเข้า4ครั้งส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเข้าตามนี้เลยครับ1 1 2 3 4 5 6 7 8งวดนะครับ8งวดติดนะครับที่เข้าหลักหน่วยนะครับ ก็คิดเล่นเองก็สังเกตเห็นอยู่จุดหนึ่งนะครับที่พอจะมองเห็นนะครับก็คือตรงนี้ครับ จะเดินต่อไหมจะดีไหมนะครับก็คิดเล่นเห็นตัวนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเป็น เข้าหลักอื่นนะครับ ในแนวดิ่งนี้นะครับเลขกำลังเดินเลยครับ เลขกำลังเดิน นะครับที่คิดเล่นเห็นนะครับ แล้วก็นะครับ หลักนี้มาบ่อยมากครับ มาบ่อยมากเลย นะครับเดี๋ยวรีวิวดูอีกสักรอบนึงนะครับ ในได้ระบายแล้วเดี๋ยวสีจะมั่วต้องขอโทษท่านสมาชิกด้วยก็เอา ป้ายไปเลยครับ โอเคนะครับ ไม่น่าไปเลย <laughs> คือมั่วเลยอ่ะรีวิวกันดูนะครับสักรอบหนึ่งนะครับเป็นสูตร3นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำงวดปัจจุบันดูนะครับท่านสมาชิกครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับ ข้อมูลนะครับที่คิดเล่นเอามา จะทำก็คือข้อมูลที่เป็นเลขสถิตินะครับหวยออกรางวัลจากกองสลากโดยตรงนะครับหวยออกรางวัลจากกองสลากโดยตรงนะครับก็ใช้ชุดนะครับชุดที่ออกโดยตรงนะครับท่านสมาชิกครับ นะครับลองไปดูทาง YouTube นะครับผลการออกรางวัล จากกองสลากแล้วเรานำผลรางวัลนั้นมาใช้การคำนวณนะครับ คิดเป็นของจริงนะครับสูตรนี้นะครับจะใช้หลักหน่วย ครั้งที่2นะครับหลักหน่วยครั้งที่2คือ3ครับ3 3ใส่ไปครับ2ครั้งนะครับออก073ใส่3เข้าไปครับ3แล้ว3อันนี้3บวกกัน2ครั้งนะครับถัดมาครับใช้หลัก10ครั้งที่3นะครับ5 1 1นะครับก็คือใช้1นะครับ5 1 1คือใช้1ตัวนี้ครับ5 1 1ถัดมาครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เลขหมุนครั้งที่4หลักหน่วยนะครับ4 1 4ก็ใช้หลักหน่วยตัวนี้ครับ4ใส่เข้าไปครับหลังจากนั้นทำการบวกกันครับ3บวก3เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก4ได้11นะครับ11เอาแค่หลักหน่วยนะครับมาใช้คือ1ครับ เห็นนะครับ เอาแค่หลักหน่วยมาใช้คือ1 1นะครับไปดูค่าเทียบ1 1เท่ากับ2 6นะครับ1เท่ากับ2 6นะครับพี่เล่นก็ใส่ค่าเข้าไปครับ2 6เห็นนะครับก็สูตรนี้นะครับจะเดินต่อไหมนะครับให้ที่2 6นะครับเป็นสูตร3นะครับเป็นสูตร3นะครับก็ตามสถิติที่พี่เล่นได้ลงให้ท่านสมาชิกดูนะครับก็ตามนี้เลยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปถัดไปนะครับเป็นคลิปของ1 2 3เช่นเดิมนะครับจะเอา1 2 3มารวมกันนะครับเป็นคลิปถัดไปนะครับ ท่านสมาชิกก็โปรดติดตามรับชมกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้คิดเล่นก็ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะครับในการติดตามนะครับโชคดีมีโชคตลอดไปนะครับมีทรัพย์ เจริญรุ่งเรืองนะครับเยอะๆเต็มกระเป๋ามีลาภลอยก็จงเป็นของสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเป็นคลิป1 2 3นะครับขอบคุณครับท่านสมาชิกสำหรับการติดตามสวัสดีครับ